Alright, alright, alright.
สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆนะครับของช่อง tonjo Variety นะครับ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ รักษาสุขภาพนะครับโรคร้ายเยอะเหลือเกินนะครับทั้งโควิดนะฮะ อากาศก็แปรปรวนนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะครับผม ครับวันนี้นะครับไม่ได้มาสอนทำหัวสิงโตนะครับผม แต่วันนี้จะมาให้ดูของอย่างหนึ่งนะครับผม
Okay.
ตื่นเต้น <laughs> ซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับเป็นของขวัญนะครับ จาก Bitkub นะครับผมซึ่งผมได้สมัครไว้นะครับ Bitkub ที่เป็นแพลตฟอร์มการเทรดคริปโตเคอเรนซีนะครับผม จริงๆแล้วเขามีแจกหลายอย่างแต่ผมเพิ่งสมัคร เข้ามาเป็น ลูกค้านะครับของ Bitkub นะครับ แล้วก็เพิ่งร่วมสนุกกับเขาเป็นรายการแรกนะครับก็เขาส่งมาให้นะครับ ซึ่งยังไม่ได้แกะนะครับผมจาก Bitkub นะฮะ
Wow.
นี่ครับ ยังไม่รู้ว่า จริงๆรู้แต่ว่าเป็นเสื้อนะฮะ แต่ว่ายังไม่รู้ลายนะครับ เรายังไม่รู้ว่าเป็นลายอะไรเพราะว่า รู้สึกว่าตอนที่ผมเลือกนี่เลือกแต่ไซส์อย่างเดียวนะครับแต่ไม่ได้เลือกลายนะฮะ ก็เลยเดี๋ยวจะมาลุ้นดูนะครับว่า เสื้อที่ได้มาเนี่ย เป็นลายอะไรนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เพิ่งจะเริ่ม ศึกษาเรื่องคริปโตเคอเรนซีก็ให้ระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า มันเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ ของใหม่นะครับก็อาจจะยังไม่ค่อยมีใครรู้ลึกรู้จริงมากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็การลงทุนมันก็มีความเสี่ยงนะครับผม ต้องศึกษาให้ดีๆนะครับ ถ้าใครสนใจสมัคร Bitkub แล้วอยากได้ ของแจกที่เป็นเขาจัดกิจกรรมขึ้นมานานๆครั้ง ก็สมัครใต้ลิงก์ข้างล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างล่างนี้ฮะถ้าสนใจสมัครกับแพลตฟอร์มนี้นะครับก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม แล้วก็ไปร่วมสนุกกับเขาครับเขาอาจจะมีของเล็กๆน้อยๆให้นะ ตามโปรโมชั่นของแต่ละช่วงกิจกรรมของเขานะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าผมได้เสื้อ เป็นลายอะไรนะครับผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันมาดูพร้อมๆกันนะครับ อ๋อ เห็นแวบๆเป็นสีขาวนะครับ สีขาว สีขาวนะฮะ โอ้ เห็นอย่างนี้สัญลักษณ์นี่ อีเทอร์ครับ อีเทอร์ Ethereum ครับผม แต่ที่ผมเทรดอยู่ไม่ใช่เป็นอีเทอร์ ผมเทรด ADA ครับ Cardano ครับ แต่นี่เป็นอีเทอร์นะครับ เดี๋ยวต้องลองเทรดอีเทอร์ดูบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ นี่ครับ ไซส์ที่ได้นะครับ ไซส์ L ครับ เผื่ออ้วนครับ อ๋อ เสื้อนี่ครับ อีเทอร์ครับ ของ Bitkub ครับ เสื้อยืด1ตัวครับ Bitkub อ๋อ นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับ วันนี้มาคุยสนุกสนุกนะครับผม
Okay.
พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ ถ้าใครอยากรู้เรื่องคริปโตคอมเมนต์มาได้นะครับ เดี๋ยวผมสอนให้นะครับผม สอนตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ สอนแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ไม่ต้องลึกซึ้งมากนะครับ นี่นะครับ สวัสดีครับ พบกันใหม่คราวหน้าครับ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.